โอ้ย จอดรถที่หนูแล้วมือ
อืมนะ
อ่าโอ้โหยาวเท่าเขาแล้ว นะครับนี่หนึ่งบางพีตัวใหม่นะครับ ถ้าถ้าอยู่กับหนึ่งบางพีร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือหนึ่งอันดับหนึ่งคือสติ๊กเกอร์มีรหัส สอง อยู่ในห้องไลน์นะครับ นะครับถึงจะถูกต้องแล้ว ถ้าไม่มีนี่แค่ เอฟ ซี นะครับ จะไม่ได้สวัสดิการนะ มีมีสวัสดิการนะเนี่ย ตรุษจีนมีตะเอียนะเนี่ย
พี่พูดงั้นเดี๋ยวก็รีบกลับก็รีบเข้ามาแล้ว
อะไรใครมาครับ ใครมา อ๋อมันไปแล้ว ลี้ภัยอยู่ไหนไม่รู้ นะครับ ผมมีเวลานะครับเรื่องเรื่องเปลี่ยนสติกเกอร์นะครับไม่เร่งนะฮะแต่มีเวลาผมถือว่ามันไม่ได้หลักพันนะครับแค่ร้อยห้าสิบบาทถ้าคิดจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนนี่ก็คือ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ผมมีเวลานะครับถ้าไม่เปลี่ยนผมดีจากห้องไลน์นะครับ ผมผมไม่ใหญ่ฮะแต่ไม่ได้ง้อใครนะครับ เพราะผมไม่ได้ขอใครนะครับ เอาที่กูสบายใจนะครับผม กูเป็นอย่างนี้นะฮะ เออ รักอยู่ด้วยกันมันก็ต้องตามตามกันนะเนาะ เขาเรียกว่าความร่วมมือ ทำไมคนอื่นทำได้นะครับ ทุกท่านนะไม่ได้ว่าใครเลยนะครับ นี่กฎระเบียบก็คือกฎระเบียบนะครับไม่มีพิเศษใครทั้งนั้น พูดมากไอ้เฮียย่นเลย
เช็ดเช็ดแรงเช็ดแรงไปเบาๆเลยพี่
ไม่ไหมตังผมมีตัดไม่ได้อะทำไมอะ ลองนะเดี๋ยวลองผมก็ไล่ออกได้นะครับเดี๋ยวผมไปตามใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อะไรไม่ขนาดเมียนะเนี่ย
ช่วยไปเลยครับ
ลมไม่ดีกูไม่สนใครจริงๆนะ
มันยังไม่ออก
อะไร